สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ สู่ทุกคนครับผม มาพี่น้องครับ โอ้ คือเก่าครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดแจ่วมาเรียบร้อยครับ แจ่วขมๆ โอ้ เดี๋ยวเราเสิร์ฟดีเพียอีกจักหน่อยครับพี่ โอ้ มา ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง บาดนี้ โอ้ เสิร์ฟเพียอีกจักหน่อยครับ อ๋อ เพียหน่อยพอปาดลงไปอีก แจ่วหน่อยครับ เราเสิร์ฟเพียลงไปอีก มา นี่ครับพี่น้อง อ๋อ มาเลยครับ อ๋อ ข้นๆ เลยครับ เพียสดๆ เลย มา ตัวนี้ ยังเสิร์ฟอีก พอแล้วครับ เท่านี้ มาบัดนี้ ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับผม มีสนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยว คือเก่าครับ บ้านเฮา โอ้ แซ่บๆ เลยครับ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง มา มา ข้าวเหนียวแล้วครับบัดนี้ เอามาพี่น้อง คุณน่ะแตง โอ้โห ตอนนี้ มาพี่น้องมา แซ่บๆ ข้นๆ เลย พริกกับ มา ใส่แจ่วอีกครับพี่น้อง มีเผ็ดไปเลยครับ ใส่แจ่วไปอีก คนเลยครับบัดนี้ เด็ดหอมลงอีกจักหน่อยครับบัดนี้ คนเลยครับบัดนี้ บางคนก็เสิร์ฟใบมะกรูด ตัดคาวจักหน่อยครับ ใบมะกรูดลงไปเลยครับ มีต้องหั่นก็ได้ ห้อยลงไปเลย มักข้นก็เสิร์ฟข้าวคั่วไปอีก พี่น้อง พอดี อย่าเสิร์ฟหลาย มา มา ตอนใหญ่เลยครับ มาครับนี่พี่น้อง ตับเสิร์ฟไปนำแล้วครับ มา เกือกตมเลยครับบัดนี้ ยั่วๆ เลยครับพี่น้อง อู้ นะ คักๆ เลยครับเนี่ย อากาศฮ้อนจังเลยครับมื้อนี้ จัดออกไปเป๊กหนึ่งละ ฮ้อนเลยครับบัดนี้ นะ เนาะ ครับเนี่ย มาบัดนี้ จุใจเลยครับ คำใหญ่ๆ โลด เอฟซีว่าเอาคำใหญ่ๆ เดี๋ยวมา ลองเบิ่งครับบัดนี้ เอาแล้ว จุลงไปครับ บ้านเฮากะ ปกติเห็นเพิ่นกินคาโครงครับพี่น้อง เวลามีบุญมีงานเนาะครับ แต่เก่ากะซอยจุกินคาโครง ก็เลยกินเป็นก็แต่น้อยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยคนที่มีกินครับ ฮ้อน อากาศฮ้อนจังเลยครับนี่ เฮาสามารถกินไปนำ ปรุงไปนำก็ได้ครับ เฮาโคมีพอเฮาก็เสิร์ฟอีกได้ครับ การกินจุคล้ายๆ บุฟเฟ่ต์ครับพี่น้อง กินแบบลูกถุงลูกถุง มา นี่นะครับ แซ่บๆ เลย เฮาเสิร์ฟใบมะกรูดลงไป มันสิตัดคาวครับ ใบมะกรูด ขมอำลำ พอดี เอาแบบลูกเต๋าครับอันนี้ นี่ก็ซดแบบลูกเต๋ากันนะ ลูกเต๋าใหญ่ๆ เอาแบบใหญ่ๆ เลยครับ ชิ้นนี้ นี่แหละครับพี่น้อง ลูกเต๋าเลยครับ ทีนี้ โอ้ มา เอาแบบนี้เลยครับ อ๋อ ซดเลยครับคำนี้ มาครับ เอานี้ใส่ตรงนี้ คะน้าครับ แต่ว่าเป็นส่วนตรงนั้นนะมัน อ๋อ พี่น้อง มา กินน้ำเดียวครับ เชิญแซ่บครับ ผู้ใดมักกินน้ำเดียวครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มา มา ขมอำลำ